รู้สึกเหมือนไฟมันสุมอยู่ในอก แค่เรื่องเล็กน้อยก็ทำให้เราปรี๊แตก เหมือนภูเขาไฟที่พร้อมจะระเบิดออกมาทุกเมื่อ ถ้าคุณเคยเป็นแบบนี้แสดงว่าคุณมาถูกที่แล้ว วิดีโอนี้จะมาเผยวิธีการ ที่จะทำให้คุณดับไฟโกรธที่มันเผาใจคุณอยู่ และที่สำคัญมันไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นวิธีที่คุณทำตามได้จริง เรื่องที่เราจะเล่าไม่ได้มาจากไหนไกล แต่มาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เราคุ้นเคยกันดี แต่หลายครั้งเราก็มองข้าม ท่านสอนว่า ความโกรธมันก็เหมือนไฟ ยิ่งเราเติมเชื้อไปมันก็ยิ่งลุกลาม คำถามคือแล้วเราจะดับไฟนี้ยังไง หลายคนอาจจะคิดว่า ก็ต้องไปทำสมาธิ ต้องไปนั่งวิปัสสนา แต่จริงๆแล้วมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเยอะ และวิธีที่ว่านี้มันเริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัวที่เรามองข้ามไปทุกวัน เคยมีเรื่องเล่า ของปรมาจารย์ท่านหนึ่ง ที่สอนลูกศิษย์ด้วยวิธีที่แปลกประหลาด จนลูกศิษย์ยังงงเป็นไก่ตาแตก แต่เบื้องหลังความแปลกนั้น กลับซ่อนปรัชญาอันล้ำลึกเอาไว้ มีชายคนหนึ่ง เดินเข้ามาหาท่านด้วยอาการหัวเสีย ผลักประตูเสียงดังปัง ถอดรองเท้าทิ้งไม่เป็นที่ แล้วก็ทำท่าจะเดินเข้าไปหาท่าน แต่ยังไม่ทันที่ชายคนนั้น จะได้ก้าวเท้าเข้าไป ท่านปรมาจารย์ก็สั่งให้หยุด แล้วบอกว่า เจ้าจงไปขอโทษประตู และรองเท้าของเจ้าเสียก่อน ชายคนนั้นก็งงอะไรเนี่ย ไร้สาระ ทำไมเราจะต้องไปขอโทษ ประตูกับรองเท้าด้วย ท่านปรมาจารย์ตอบกลับไปว่า ถ้าเจ้าไม่สามารถขอโทษ สิ่งของที่ไม่มีชีวิตได้ เจ้าก็ไม่สมควรที่จะอยู่ที่นี่ ชายคนนั้นยิ่งงงเข้าไปใหญ่ นี่มันบ้าไปแล้ว ทำไมเราต้องไปขอโทษ ของที่ไม่มีชีวิตด้วย ท่านปรมาจารย์ก็ตอบว่า ถ้าเจ้ายังโกรธรองเท้า เจ้าก็ควรที่จะรักมันได้เช่นกัน การที่เจ้าโกรธประตู เจ้าก็กำลังสร้างความสัมพันธ์กับมันในทางที่ผิด ถ้าเจ้าสามารถแสดงความโกรธได้ เจ้าก็สามารถแสดงความรักได้เช่นกัน ความโกรธและความรัก มันก็เป็นความสัมพันธ์แบบหนึ่ง ถ้าเจ้าไม่สามารถขอโทษสิ่งเหล่านี้ได้ เจ้าก็ไม่สมควรที่จะอยู่ที่นี่ ชายคนนั้นถึงกับอึ้งไปเลย ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน แต่สิ่งที่ท่านปรมาจารย์พูด มันทำให้เขารู้สึกสงบ และเห็นแสงสว่างขึ้นมา เขาเลยลองทำตาม ที่ท่านปรมาจารย์สอน เดินไปที่ประตู แล้วก็ลูบประตูเบาๆ พร้อมกับโค้งคำนับ น้ำตาไหลออกมาด้วยความสำนึกผิด จากนั้นเขาก็เดินไปที่รองเท้า แล้วก็ก้มลงสัมผัส นั่นคือจุดเริ่มต้น ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา แล้วเรื่องนี้สอนอะไรเรา สอนว่า ความโกรธ มันก็เหมือนความสัมพันธ์ ถ้าเราโกรธสิ่งของ หรือคนที่เราไม่ชอบ เราก็กำลังสร้างความสัมพันธ์กับสิ่งนั้น แล้วถ้าเราสร้างความสัมพันธ์กับสิ่งที่เราไม่ชอบ มันก็มีแต่จะทำให้เราทุกข์ แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากความโกรธ เป็นความรัก เราก็จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสิ่งนั้น และเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดี กับสิ่งรอบตัวเราก็จะมีความสุข เพราะฉะนั้นการดับไฟโกรธ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด มันเริ่มต้นจากการที่เราเปลี่ยนมุมมอง ทีนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อย ว่าทำไมเราถึงโกรธ และเราจะจัดการกับมันยังไง พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ทุกอย่างมันเกิดจากเหตุ ความโกรธก็เหมือนกันมันไม่ได้เกิดขึ้นเองลอยๆ มันมีเหตุที่ทำให้เราโกรธ แล้วเหตุนั้นคืออะไร ส่วนใหญ่เหตุที่ทำให้เราโกรธ มันมาจากความไม่พอใจ ไม่พอใจในสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ควรเป็น หรือมันไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น บางทีมันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยที่เราเก็บมาคิด เช่นรถติดอากาศร้อน หรือแค่คนพูดจาไม่เข้าหู แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ มันก็สามารถกลายเป็นระเบิดเวลา ที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ แล้วทำไมบางคน ถึงโกรธง่ายกว่าคนอื่น นั่นก็เพราะว่าแต่ละคน มีพื้นฐานทางอารมณ์ที่แตกต่างกัน บางคนเหมือนมีตัวรับความโกรธ ที่ไวต่อความรู้สึก อะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธ แต่บางคนก็เหมือนมีฉนวนกันความโกรธที่หนาแน่น กว่าจะโกรธก็ยากเย็น แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหน สิ่งสำคัญก็คือ คุณสามารถเรียนรู้ที่จะจัดการกับความโกรธได้ทั้งนั้น เหมือนกับการขับรถ ถ้าคุณไม่เคยขับคุณก็อาจจะรู้สึกกลัวและไม่มั่นใจ แต่ถ้าคุณฝึกฝนจนชำนาญ คุณก็จะขับมันได้อย่างคล่องแคล่วและปลอดภัย การจัดการความโกรธก็เหมือนกัน มันต้องอาศัยการฝึกฝน และทำความเข้าใจในตัวเอง แล้วเราจะฝึก จัดการกับความโกรธได้อย่างไร วิธีแรกที่ง่ายที่สุด คือการรู้ตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกโกรธ ให้เราหยุดแล้วก็สังเกตความรู้สึก ที่มันเกิดขึ้นในใจว่ามันเป็นยังไง มันร้อนรุ่ม มันอึดอัด หรือมันสั่นสะท้าน เมื่อเรารู้ตัวว่าเรากำลังโกรธ เราก็จะสามารถควบคุมมันได้ ไม่ให้มันลุกลามขึ้นมา เหมือนกับการที่เราเห็นไฟไหม้ ถ้าเรารู้ตัวเร็ว เราก็สามารถดับมันได้ทัน แต่ถ้าเรารู้ตัวช้า ไฟมันก็จะลามไปจนดับยาก วิธีที่สอง คือการเปลี่ยนมุมมอง เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราโกรธใครหรืออะไรสักอย่าง ให้ลองคิดดูว่า มันมีมุมอื่นไหม ที่เรายังไม่เคยเห็น บางทีเหตุการณ์นั้น มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด บางทีคนที่ทำให้เราโกรธ เขาอาจจะมีเหตุผลของเขา เมื่อเราลองเปลี่ยนมุมมองดู เราก็จะเริ่มเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น และความโกรธก็จะเริ่มลดลง เหมือนกับการที่เรามองภาพวาด ถ้าเรามองแค่ด้านเดียว เราก็จะเห็นแค่ด้านเดียว แต่ถ้าเราลองเดินดูรอบๆ เราก็จะเห็นภาพที่สวยงามในหลายๆ มุมได้ วิธีที่ 3 คือการให้อภัย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโกรธใคร ให้ลองคิดว่าเราจะให้อภัยได้ไหม การให้อภัยไม่ได้หมายความว่า เราต้องยอมรับในสิ่งที่เขาทำ แต่หมายความว่า เราปล่อยวางความโกรธที่อยู่ในใจเรา เหมือนกับการที่เราแบกหินไว้ ถ้าเราไม่ปล่อยวาง เราก็จะปวดเมื่อยตัวทั้งที่เราวางได้ แต่ถ้าเราปล่อยวาง เราก็จะรู้สึกสบายและเบาตัวขึ้น การให้อภัยนั้น มันไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อตัวเราเอง เมื่อเราให้อภัย เราก็จะสามารถปลดปล่อยตัวเอง จากความทุกข์และความขมขื่น และเราก็จะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุข แล้วยังมีอีกหลายวิธีที่เราสามารถดับไฟโกรธในใจของเราได้ จากที่เล่ามา หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วถ้าเจอสถานการณ์ ที่มันทำให้โกรธจริงๆ จะทำยังไงให้มันดับได้จริงๆ เราจะมาบอกเคล็ดลับ ที่ได้ผลจริงๆ และคุณสามารถเอาไปใช้ได้เลย เคล็ดลับแรก คือการหายใจ ฟังดูเหมือนง่าย แต่จริงๆ แล้วมันทรงพลังมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่า ความโกรธมันกำลังมา ให้คุณหยุดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าทางจมูก สูดเข้าให้เต็มปอด แล้วก็หายใจออก ทางปากค่อยๆ ช้าๆ ทำแบบนี้ซ้ำๆกันสัก 5-10 ครั้ง คุณจะรู้สึกได้เลยว่า ความโกรธมันเริ่มลดลง เหมือนกับการที่เราเอาน้ำเย็นไปราดไฟมันก็จะดับ เพราะอะไรนะหรอ เพราะการหายใจ มันจะช่วยให้ร่างกายและจิตใจของเราสงบลง เมื่อเราสงบเราก็จะสามารถคิดได้อย่างมีเหตุผล ไม่ปล่อยให้อารมณ์มาครอบงำเรา เคล็ดลับที่สองคือการพูด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโกรธใครหรืออะไรสักอย่าง แทนที่เราจะเก็บความโกรธไว้ในใจ ให้เราพูดออกมาด้วยความเมตตาและเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องพูดด้วยน้ำเสียงที่ก้าวร้าวหรือต่อว่า แต่ให้พูดในสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆ เหมือนกับการที่เราเปิดหน้าต่างระบายอากาศ ความอับชื้นก็จะหายไป การพูดจะช่วยให้เราปลดปล่อยความรู้สึกที่อยู่ในใจ และเมื่อเราพูดออกมาแล้ว เราก็จะรู้สึกสบายใจขึ้น และที่สำคัญที่สุด คือการฝึกความเมตตา เมื่อเราฝึกความเมตตาให้ตัวเองและผู้อื่น เราก็จะไม่โกรธง่าย เพราะเราจะเข้าใจและเห็นใจ ในความทุกข์ของผู้อื่น และความโกรธก็จะกลายเป็นความรัก และความเห็นอกเห็นใจ แล้วนี่ก็คือเคล็ดลับทั้งหมด ที่เราอยากจะมอบให้คุณ ในการดับไฟโกรธ ที่มันเผาใจคุณอยู่ทุกวัน และสุดท้ายนี้ เราอยากจะฝากคำของพระพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสไว้ว่า ผู้ที่โกรธ ย่อมไม่เห็นประโยชน์ของตน คำกล่าวนี้สอนให้เรารู้ว่า เมื่อเราโกรธ เราก็จะสูญเสียสติและปัญญา และเมื่อเราไม่มีสติและปัญญา เราก็จะทำอะไรผิดพลาดได้ง่าย เพราะฉะนั้น จงมีสติอยู่เสมอ และจงใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา และเมื่อเรามีสติและมีปัญญา เราก็จะสามารถเอาชนะความโกรธได้อย่างง่ายดาย และเราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสงบ และเราก็หวังว่าเรื่องราวที่เราได้เล่ามาในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย และขอให้ทุกคนมีสติมีปัญญา และมีความสุขในการใช้ชีวิต ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คำถามชวนคิดท้ายวิดีโอ คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดในการจัดการกับความโกรธ และคุณจะนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร ขออวยพรให้ทุกท่าน เจริญในธรรม มีสติปัญญา ส่องสว่างนำทางชีวิต ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้พ้นทุกข์พบความสุขที่แท้จริง อย่าลืมกดติดตามช่อง ธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธ สวัสดีค่ะ รู้สึกเหมือนไฟมันสุมอยู่ในอก แค่เรื่องเล็กน้อยก็ทำให้เราปรี๊แตก เหมือนภูเขาไฟที่พร้อมจะระเบิดออกมาทุกเมื่อ ถ้าคุณเคยเป็นแบบนี้แสดงว่าคุณมาถูกที่แล้ว วิดีโอนี้จะมาเผยวิธีการ ที่จะทำให้คุณดับไฟโกรธที่มันเผาใจคุณอยู่ และที่สำคัญ